พี่ผู้หญิงท่านนี้ครับชื่อคุณพี่ออนอนงศรีธรรมานะครับเป็นผู้ป่วยโรคมะเร็งเต้านม ปรากฏว่าอาการตอนแรกก่อนที่อาจารย์เจออาจารย์แม่ช่อแก้วนั้น อาการไม่ค่อยจะสู้ดีเท่าไหร่ ปรากฏว่าอาจารย์แม่ช่อแก้วครับมีโอกาสลงพื้นที่ไปที่อำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี เกิดอะไรขึ้นกับพี่นะครับออนอนงบ้าง แล้วมีโชคอะไรเกิดขึ้นบ้าง วันนี้เราจะมาสอบถามนะครับคุณพี่ออนอนงศรีธรรมาแล้วตอนนี้ครับคุณพี่ก็พร้อมอยู่กับผมในสายเรียบร้อยแล้วสวัสดีครับคุณพี่ออนอนงครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ จากรายการคลินิกอิทธิยานนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ
ปกติชมรายการคลินิกอิทธิยานมานานแล้วหรือยังครับ
อ๋อ เริ่มชมมาตั้งแต่รู้สึกว่าจะเป็นเดือนเนี่ยค่ะเดือนกุมภาหลังปีใหม่
อืม แล้วอ๋อแล้วดูรายการแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ก็คือวันนั้นอาจจะเป็นดวงหรือว่าเป็นโชคช่วยอะนะคะ
อืม
พอดีนอนดูทีวีอยู่ลูกสาวกดไปเจอพอดีก็เลยได้ติดต่อไลน์กับคุณยุโดยตรง
ครับ อืม
แล้วก็ได้คุณยุก็ได้เข้าไปเยี่ยมที่บ้านนะคะ
ครับ
ก็ได้ทานชุดบ๊ายบายมะเร็งอยู่ ตอนนั้นก็อาการก็จะปกติแล้ว
อืม ครับ
พอดีว่ามีภาวะปอดแทรกซ้อนขึ้นมาเฉียบพลัน
อืม
ก็เลยไปทีนี้ก็ไปรักษาอยู่ที่โรงพยาบาลทรวงอก
ครับ
หลังจากรักษาปอดเสร็จก็ส่งไปที่วชิราลงกรณ์
อืม
ก็ไปฉายแสงแล้วก็ไปให้เคมีมา แล้วก็กลับมาอาการก็ทรุด
อืม
แล้วก็เนี่ยพอดีคุณยุก็ได้ออกไปเยี่ยมไปกับอาจารย์แม่ช่อแก้ว
ครับ
ค่ะ ตอนนั้นก็หลังจากที่อาจารย์แม่ช่อแก้วไปเห็นก็ อาการมันก็ไม่ค่อยจะดีอยู่แล้วเนาะหลังจากที่พบอาจารย์แม่ช่อแก้วแล้วก็อาจารย์แม่ก็ได้ทำพิธี
อืม
การดูแลรักษา ก็ได้ไล่ ถือว่าแบบ มันเป็นกรรมชนิดหนึ่งที่อาจารย์แม่ไปเห็นบอกว่าเป็นมดแดงอยู่ที่ตัวอ่อนเนาะ
ครับ อ
เต็มไปหมืดเลยแล้วก็อาจารย์แม่ก็ได้ปลุกเสกแป้งแล้วก็น้ำมนต์ให้หลังจากนั้นมาอาการก็ดีขึ้นเรื่อยๆจนปัจจุบันนี้ก็เดินทางไปลาวแล้วแต่ว่ากลับมาพบหมอแล้วหมอบอกว่า
ม ครับ
กระดูกยังไม่แข็งแรงก็เลยต้องให้พักก่อน
อืม คือท้าความให้ฟังก่อนคือคุณอรอุมาป่วยเป็นโรคมะเร็งเต้านมใช่ไหมครับ แล้วปรากฏว่าอาการก็ตอนแรกเหมือนจะดีขึ้นแล้ว
ค่ะ
ปรากฏว่ามีอาการแทรกซ้อนอื่นๆร่วมขึ้นมา
ใช่ค่ะ
แล้วปรากฏว่าอาจารย์แม่ช่อแก้วไปเจอ
ค่ะ
ให้อาจารย์แม่ช่อแก้วย้อนกลับไปหน่อยวันที่เจอคุณอรอุมา ขออภัยออนอนง
อ่อนอนงค่ะ
แม่เห็นลูกออนแล้วแม่ก็สงสารสงสารแขนก็บวมยกไม่ขึ้น
เป็นยังไงบ้างครับ อืม อืม ครับ
คอก็ เอียงแตบติดเลยแล้วก็แขนบวมแล้วก็
อืม
มีน้ำเหลืองอะไร
ครับ
ที่เต้านมอ่ะเห็นแล้วสงสารแต่แม่ก็ไปเห็นวิญญาณที่น้องอ่อนเขาไปกินมด
อืม
ไข่มดมดแรงเยอะแยะแม่ถามว่าใช่ไหมคะบอกใช่แม้กระทั่งสัตว์เล็กๆที่หนูไปฆ่าไปกินเขาเนี่ยมันยังทำลายชีวิตหนูในเซลล์อะ
อืม อืม ครับ อื
มาต่อเนื่องถึงปัจจุบันแม่ก็ได้เอาวิญญาณพวกนี้ส่งไปให้เกิดใหม่หมด
ม ครับ
แล้วน้องออนก็ดีขึ้นวันนั้นน้องออนก็ไม่ค่อยมีสตางค์คุณยุก็เมตตา
อืม
ก็ให้
ชุดบายบายมะเร็ง
ชุดบายบายบาแรงไปทานต้นบุญไปทานแต่วันนั้นนะมันเหมือนกับ
ครับ
เทวดาแม่บอกว่าจะทำยังไงให้หายเจ็บแสบแม่ก็เสกแป้งข้างๆน้องออนนะคะแล้วก็เสกน้ำให้
ครับ อืม ครับ อืม
อาการน้องออนหายแสบเลยใช่ไหมลูก
หายเลยค่ะจากน้ำเหลืองไหลก็หายหมดเลยค่ะ
แห้งเลยเหรอครับ
แห้งเลยค่ะ
อืม
และหลังจากนั้นมาออนก็โชคดีมาหลังจากที่พบอาจารย์แม่นะคะคือออนเป็นคนที่ไม่ค่อยเล่นหวย
แม่ อวยพรว่า
แล้วเกิดอะไรขึ้นบ้างคุณออนเล่าให้ฟังหน่อยโชคดีขนาดไหนเรื่องหวย
แม่อวยพรให้น้องออนบอกน้องออนไม่มีสตังค์ค่ากินข้าวอะไรเงี้ยคุณยุทธต้องให้ด้วยอะไร
อืม ครับ อืม
แม่บอกงั้นขออวยพรให้น้องออนได้ถูกหวยสัก 4-5 งวด
ปรากฏว่ายังไงบ้างคุณออนเล่าให้ท่านผู้ชมฟังหน่อย
อะไรก็ได้ซื้อไปเถอะแม่บอกอะไรก็ซื้อไปเถอะถูก
อืม ไม่ต้องไปเลงเลข
อะไรก็ซื้อไปเถอะแล้ว
แล้วเล่าให้ฟังหน่อยคุณออนสี่งวดยังไงบ้างครับ
ค่ะ งวดแรกถูกหวย3ตัวบน
โอ้โหสามตัวบน
นะ 825แล้วก็มา816
ครับ
ค่ะก็2งวด3ตัวก็ซื้อไม่เยอะซื้อทีละ20 บาทก็ได้ 10,000
อืม อืม
2งวดก็ได้มา20,000แล้วก็ถูก2ตัวคือติดต่อกัน5งวดอะค่ะ
เห็นไหม
โอ้โห
ปากแม่ศักดิ์สิทธิ์น้องออนเขาบอกปาก
ค่ะ
<laughs>
แม่ศักดิ์สิทธิ์
โรคโรคครับ
<laughs> งวดนี้ก็ได้นิดนึงพอดีบ้านเลขที่33
อืม
ค่ะ
โรคอาการก็ดีขึ้น
ห้องเขา 33
ค่ะ
ดวงก็ดี
ค่ะ
อ่ะย้อนกลับไปที่อาการของโรคหน่อยตอนนี้อัปเดต
คือส่งวิญญาณมดไปแล้วมดก็เลยให้เงิน
อืม โอ้
สงสาร
ครับ
แม่ส่งไปแล้วก็เลยเห็นน้องออนไม่มีตังค์มดก็เลย
อืม
ส่งบุญมาแล้วก็เลยให้ตังค์ให้ถูกให้มีตังค์เยอะ
<laughs> ชีวิตเปลี่ยนไปขนาดไหนคุณออนตอนนี้ครับเล่าให้
ๆนี่ดูแขนน่าสงสารมากเห็นไหม
ท่านผู้ชมฟังหน่อยอ๋อนี่คือคุณออน
ใช่แขนใหญ่มาก
ค่ะ
ชีวิตเปลี่ยนไปขนาดไหนครับคุณออนตอนนี้เล่าให้ฟังหน่อยครับ
ตอนนี้ออนเหมือนกับว่าออนตายแล้วเกิดใหม่
อืม
ค่ะเพราะว่ามันทำให้หลายๆอย่างออนดีขึ้น
ครับ
แล้วก็ชีวิตครอบครัวก็คือออนมีความอบอุ่นที่ว่าออนมีลูกดูแลออน
อืม ครับ
แต่กับสามีอ่ะก็คือ มันก็ต้องพิจารณาว่าต้องไปคนละทางแล้วแหละ
อ
น่าสงสา
เพราะ
ืม
ร
เขาไม่ได้ดูแลเรา เวลาที่เราเจ็บป่วย
ถือว่าเป็นกรรมไหมครับอาจารย์แม่ช่อแก้วแบบนี้
ใช่กรรมกับสามีค่ะ
อืมนะครับ
เนี่ยถ้าทางใจเดี๋ยวจะมีนะออนจะไปไหมล่ะไหวไหม
อืม
อ๋อออนจะไปค่ะออนว่าออนจะกำลังว่าจะโอนตังเข้าไปสำรองที่นั่ง
อืม
ไม่ได้ค่าหวยแล้วนี่
วันที่9 เนี้ย
<laughs>
<laughs> ไปโชว์ตัวหน่อยไปโชว์ตัวหน่อยของจริง
ค่ะ
ต้องย้ำท่านผู้ชมว่าเคสคุณออน
จ้ะ ให้แชร์ประสบการณ์
คุณยุวดีไปแบบไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับให้ทั้งยาให้ทั้งคำปรึกษานะครับ
ใช่ใช่ แม่ไปช่วยแม่ก็ไม่ได้คิดสตังค์เขาเพราะแม่เห็นแล้วสงสารมากโลแขนยังกับ10
อืม
กิโลเลยดูนี่นะข้าง
อื
ใช่ค่ะตอนนั้นยกไม่ขึ้นเลย
นั้น เดี๋ยวนี้ดีขึ้นนะแล้วแม่เสก
มอ
ตอนนี้ดีขึ้นค่ะ
น้ำให้เขาทานค่ะ
ครับผม
นั่นแม่ไล่วิญญาณออกนะคะ
แล้วตอนนี้ ค่ะแล้วตอนนี้จะมีเคสอยู่คือว่า ก่อนวันพระกับวันพระ ออนจะมีอาการที่เหนื่อยเพลียผิดปกติ
อ๋อ
แต่พอออนอธิษฐานถึงอาจารย์แม่ช่อแก้วนะคะ แล้วก่อนก็จะดื่มน้ำมนต์ที่อาจารย์แม่ปลุกเสกไว้ให้ แล้วอาการเช่นนั้นจะหายทันที
อืม อืมครับ
กายทิพย์แม่ไปทำงานให้
ค่ะ
อืมคุณออนครับคุณออนพูดถึงเหตุการณ์คุณออนท่านผู้ชมฟังหน่อยว่าพบเจอคุณยุวดีพบเจออาจารย์แม่ช่อแก้วชีวิตเปลี่ยนไปขนาดไหนและมีความสุขมากขึ้นขนาดไหนครับคุณออนครับ
ค่ะออนมีความสุขมากออนเหมือนกับว่า คือออนจะหาที่มาเปลี่ยนไม่ได้นะคะว่า
อืม
คุณยุวดีแล้วก็อาจารย์แม่ช่อแก้วเป็นเหมือนเทวดาที่ลงมาโปรดออนจริงๆเพราะตอนนี้ มีคนอุปถัมภ์มีคนดูแลออนซึ่ง อยู่ๆเขาก็มาเอง
อืม
ค่ะแล้วก็ทำให้ชีวิตครอบครัวดีขึ้นจากที่แบบเมื่อก่อน ออนลำบากเงินทองออนหามาได้มันก็ไม่อยู่ตอนนี้พอออนจะหมดมันก็มีพอออนจะหมดมันก็มี
อืม ครับ
เหมือนกับออนไม่ได้ทำงานแต่ว่าออนนอนอยู่เหมือนเนี่ยออนนอนอยู่ออนคิดอยากจะซื้อหวยออนซื้อมันก็ถูก
อืม อืม
ค่ะ
ครับอืม
คือมันยังไงอะมันมาเองอะมันมาเอง
ปาฏิหาริย์ นะครับอาจารย์แม่ช่อแก้วพูดอะไรถึงคุณออนหน่อยครับ
แม่บอกว่าบุญสัมพันธ์ในอดีตนะลูกนะเราถึงได้เจอกันและแม่ก็ช่วยหนูด้วยหัวใจและผู้รับก็รับด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์เพราะอาการโรคเนี่ยที่แม่ได้ทำขจัดวิญญาณไปเนี่ยมันเป็นเรื่องของหนี้กรรมในอดีตนะคะเพราะนั้น
อืม ครับ อืม ครับ
ค่ะ
แขนก็เลยหายแผลก็เลยหายปกติแล้วรักษามาตั้งหลายปียังไม่หายอ่ะ
อืม ครับ อืม
แล้วมาช่วงเจอแม่นี่ช็อตสั้นๆ3
ครับ
เดือน4 เดือนก็หายละมันก็เร็วขึ้นแล้วก็ทานบายบายมะเร็งด้วยเพราะฉะนั้น
อืม นะครับ
วันคนที่มีธาตุทางใจในวันที่9ไม่ว่าเป็นโรคอะไร
อืม
นะโรคหัวใจโรคเบาหวานโรคความดันโรคปวดแข้งปวดขา
ครับ อืม
โรคไตโรคนิ่ว
ครับ
อะไรสารพัดโรควันนั้นนะแม่อยากจะให้ไปเพราะว่าเทวดาเนี่ยพร้อมที่จะทำงานให้ทุกคนหมดเลย
อืม ครับ อืม
นะคะ
นะครับวันนี้ต้องขอบคุณคุณออนอนงศรีธรรมามากๆนะครับที่มาถ่ายทอดประสบการณ์ตรงที่พบเจอกับคุณยุวดีบุญครองและก็อาจารย์แม่ช่อแก้วโดยตรงแล้วก็พูดถึงชีวิตก่อนและหลังเจอทำให้ท่านผู้ชมนั้นผมเชื่อว่าหลายคนวันนี้น่าจะมีกำลังใจพอสมควรเลยครับ
ใช่